โอ้โหเติมขึ้นมา Mctominay กูเติมว่ะเติมยังได้ Mctominay ใจให้มุกโกมุกโกได้ไงปัดลูกนี่เรียบร้อยโอ้โห Mctominay แอ็กซีดไอ้สัตว์โอ้มึงเติมมาแนวเดวะ โอ้โหพลังแฝงมันคือการเติมขึ้นมาแอ็กซีดนะครับสำหรับสกอต Mctominay โอ้โห ดูดิแอ็กซีดยังสวย
Una danza que yo no conozco, pero como quiera quiero bailarla. Caminar en la arena.
ไผว่าสกอต Mctominay กากว่ะมันบ่กากเออต้องมาเบิ่งหูจักอยู่บ่การ์ดใหม่ UCL อ่ะเออต้องมาลองเบิ่ง <laughs> ตึงถึงตัวจริงอ่ะจะทำเสียโทษเออแต่ว่าในเกมมันโหด stat ไขมาโคตรเยอะอ่ะ แปดสิบสาม แต่ว่าแปดสิบสามแต่ว่า stat ข้างในโคตรดีครับเออไผว่าเสียมาลองเบิ่งนี่นี่สกอต Mctominay ยืนมิดฟิลด์โตรับอ่ะเออบวกไปเลยบวกสามพลังแปดสิบหก กะแรงอ่ะแรง แรงหกแสนหกแสนมันก็ เอ้ยมันก็สูงเลยนะเออตึงเลยนะเริ่มตึงกันนะไผว่าแรงหกแสนมันตึงอ่ะเออโอเคมา มื้อนี้เราจะมาเล่น Mctominay ว่ะสกอต Mctominay จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ะ โอเคมาก่อนอื่นก็ตัดบอลก่อนนะโอเคนี่ Mctominay สัมผัสบอลแรกลูกทรง ลูกทรงเปิดกิ้งคุลุยคุลุยอ่ะ มาเซซ่า เอ้ยเซซ่า Mctominay เอ้ย Mctominay ยังเหรอ ซานาโนกุโอ้ซานาโนกุแมงเสียบอลว่ะ โอเค มา ตั้งรับ ตั้งรับโอเค Mctominay กูลงมายังไวอ่ะเออ เออลงมาดีเพื่อนโอเคมา Mctominay นี่นี่ดักบอลเบิ้งสัตว์ดัดบอลนี่นี่ตัดบอลโอ้ยังโหดอ่ะตัดบอล โอเคไปเซซ่า Mctominay ตัดบอลให้ขนาดนี้ละเซซ่าทำไงยังไงเซซ่ามองเพื่อนอยู่ยังไงเซซ่าเซซ่าส่งให้ฮานานุกุฮานานุกุโอเคยังเลยกับเจรัดเจอรัด โอเคยังได้เจอรัดมาให้แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตยังไงแจ็คกิลิต fake shot อย่างนี้โอ้ ไอสัตว์กูโดนทำฟาว กูโดนเสียฟาวไอสัตว์กูไม่ได้เฮ็ดอย่างอยู่กู fake shot โอเคไม่เป็นไรเริ่มต้นกันใหม่มาดิเจรัดสกอต Mctominay Mctominay ฝากให้ฮานานุกุฮานานุกุมา ไอ โอ้โหเติมขึ้นมา Mctominay กูเติมว่ะเติมยังได้ Mctominay ใจให้มุกโกมุกโกได้ไงปัดลูกนี่เรียบร้อยโอ้โห Mctominay แอ็กซีดไอ้สัตว์โอ้มึงเติมมาแนวเดวะ โอ้โหพลังแฝงมันคือการเติมขึ้นมาแอ็กซีดนะครับสำหรับสกอต Mctominay โอ้โห ดูดิแอ็กซีดยังสวยน่ะ หรือว่าตัวยิงมันโหดกับโบหูนะโอเค นำหนึ่งศูนย์ในการแอคซิสสกอต Mctominay น่ะโอ้โหไพ่บางคลิปนี่ฟาวไปซื้อได้ราคาขึ้นแท้สกอต Mctominay เนาะโอเคมาตัดบอลได้มาที่แจ็คกิลิตโอเคเล่นกับบ่หูบักนี้มันสิยัง โอ้จ่ายบอลอย่างงี้ มาที่ฮานานุโกฮานานุโก เล่นกับ ไอเซซ่าเซซ่าเล่นกับโอ้โหยังยังได้อยู่เซซ่าเซซ่ายังไงเซซ่าเปิดอย่างนี้มงอื้อหือบกเข่าว่ะถ้าเป็นสกอต Mctominay มงเขาเลย <laughs> โคตรอวยมาที่แจ็คกี้ลิดแจ็คกี้ลิดกับโมกุโกะโอ้โหไม่ได้ว่ะโอเค มาที่สกอต Mctominay ดักบอลดักบอลโอ้โห หมดเวลา โอ้โหแม่งมัน หมดเวลายังเด็กกำลังจะดักบอลแหละโอ้ย Mctominay ไอ้สัส มา นำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับเลเอาเบติสนะครับโอเคเป็นเรอัลมาดริดบุกขึ้นมาโอเคดักบอลได้มาที่ Mctominay Mctominay จ่ายบอลให้กับเพื่อน ยังไงเซซ่าเซซ่าโอเคขึ้นไปไม่ได้ มาที่ฮันฮานอดุโกมาเล่นกับ Mctominay Mctominay ยังเล่นกับเจลาดเจอลาดฝากให้แจ็คกี้ลิดปะแจ็คกี้ลิดยังไงแจ็คกี้ลิดยังได้อยู่แจ็คกี้ลิดยังได้อยู่แจ็คกี้ลิดฝากมาให้เจลาดเจอลาดยังไงเจอลาดมาให้ฮานาโนโกปันโอ้โหไม่ได้ปะ โดนสวนขึ้นมา สวนขึ้นมาโดย เลออนมาดริดเลออนมาดริดที่โมราตาโมราตาเซซ่าเซซ่าโอ้เซซ่าผ่านขึ้นมาแล้วจังหวะนี้ยังไงยังไงเซซ่าเซซ่ามาคนเดียวยังได้อยู่จังหวะนี้ตัดบอลโอเคตัดบอลมาที่เซซ่า โอ้โห Mctominay กูว่ามีบทเลยว่ะโอเคจ่ายบอลได้โอ้โหไม่ได้นี่จะมีบทตอนนี้ละจนโดนสวนกลับแล้ว Mctominay โอ้โหไม่ได้ Mctominay ลงมา โอ้ลงมาบ่ทันแล้วโอเคยังได้ ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเคตัดบอลได้มาที่เซซ่าเซซ่าเล่นกับฮานานุโกโมคุโกะเล่นกับโอเคเซซ่าเซซ่ายังไงเซซ่าโอเคไม่ได้ ทำไมฮานานุโกเล่นกับโมกุโกะโมกุโกะมาที่สกอต Mctominay เล่นกับเจราดเจอราดไปยังไง เจโอ้โหแจ็คกี้ลิดบ่ได้แจ็คกี้ลิดบ่ได้แจ็คกี้ลิดยังบอกซองมาที่สกอต Mctominay ยังไงสกอต Mctominay ยังไงส่งโอ้โหจ่ายติดไอ้สัตว์แม่งกำลังจะรอแล้วแม่งจ่ายติดโอ้โหโดนสวนกับโอ้เออยังได้ โอ้ Mctominay แม่งจ่ายติดว่ะ มาที่โอเคแจ็คกี้ลิด มาที่จลาดมาฮานานุโกมาเล่นกับเซซ่าเซซ่ายังไงเซซ่าโอเค ยังไง มาฝากบอลให้สกอต Mctominay ยังไงสกอต Mctominay โอ้ แมงบ่มีบทเลยว่ะหลังๆมานี่โอ้โห โอเคยังได้อยู่มาแจ็คกี้ลิดแจ็คกี้ลิดให้มูกุโกะมูกุโกะจังหวะนี้ยังไงมูกุโกะปั่นคงโคงเลี้ยวเหรอ โอ้ยไอ้สัตว์ มูโกโก้แม่งเด่นกว่าสกอต Mctominay ได้จังใดวะมื้อนี้แม่งสิมาปั่น Mctominay เหี้ย <laughs> โอ้มันก็ดูดิปั่นโอ้ปั่นก็แบบโอเคได้อยู่นะครับ <laughs> เท้าไม่ถนัดก็ได้อยู่นะครับสองศูนย์นะครับ มูโกโก้เลยครับโอเคโดนเปลี่ยนตัวออกไปมึงเด่นเกิน Mctominay นี่กูเปลี่ยนตัวออกเลยวะ โอเคเคลียร์บอล โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ <laughs> สำหรับการรีวิวสกอต Mctominay นะครับก็เป็นกองมิดฟิลด์ตัวรับที่เอ้ยมิดฟิลด์ตัวโตรับที่ ไม่ต้องไปซื้อนะครับถ้าใครที่ยังไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับก็ไม่ต้องไปซื้อครับโอเคก็ต้องคงลาลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ